Pajero Elite Edition Model สองพันยี่สิบสี่ โฉมนี้การันตีไปก่อน ขอแจ้งไปก่อนว่าอีก สอง แล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอ All New กัน การ All New มันอาจจะขยับมาเร็วขึ้นครับ ตอนเนี้ย ดี เอ็น เอ ของพวก Mitsubishi เนี่ยรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว มันช่วยดักอากาศได้ดีนะครับ ดักอากาศรับลม รับอากาศเข้ามาเพื่อทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของเครื่องยนต์ มันแสดงออกให้เห็นว่าเขาใส่ใจรายละเอียดพวกนี้ค่อนข้างดี ถามว่ามันโอเคไหม มันดูดีไหมสำหรับผมคำว่า minor change อะ minor change มาอย่างเงี้ยโอเคอยู่ สวัสดีครับ ผมบอสมิซูนะ วันนี้ก็มาพบกันอย่างเช่นเคยในช่อง Will You Buy นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของวันนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีรถหนึ่งรุ่นมานำเสนอ นั่นคือ Pajero Elite Edition Model สองพันยี่สิบสี่ ตัวใหม่แล้ว มันแค่ minor change นะ มันไม่ได้แบบ เออไม่ได้ change แบบใหญ่ขนาดนั้น หรือ all new ขนาดนั้น โฉมอาจจะเป็นโฉมเดิมอยู่ แต่มันก็แต่งหน้าทาคิ้วมา แต่งหน้าทาปากมา เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยว่ามันเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ มันดีไหม มันโอเคไหม เดี๋ยวเราไปดูกัน Pajero Elite Edition Model สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ราคารุ่นนี้นะ สีนี้ รุ่นนี้ รุ่นนี้จะเป็น Elite Edition ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สีขาวหลังคาดำ
ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาจะเพิ่มมาแค่หมื่นเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็จะมีเกรดรุ่นย่อยรุ่น Prime Ultra Elite นะครับ Elite เนี่ยจะมีทั้งหมดด้วยกัน สาม สีนะครับ ก็จะมีสีดำไม่เพิ่มตังค์ สีแดงเพิ่ม ห้าพัน สีขาวเพิ่ม สองหมื่น บาทนะครับ
อยากเห็นสีแดงเหมือนกันว่าจะสวยไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยดีกว่าว่าด้านหน้ามันปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง ด้านบนเนี่ยไอ้ Pajero Sport เนี่ยเดิมทีมันมีอยู่แล้วไอ้ Elite Edition รุ่นเดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะครับ ที่เปลี่ยนอ่ะและเห็นได้ชัดและเปลี่ยนไปเยอะเลยคือกระจังหน้านะครับ กระจังหน้ามันจะเป็นสีดำเงาเปียโนแบ็กนั่นแหละ มันจะเป็นสีดำเงาเงามีกากเพชรเข้ามานะครับ แต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ มันจะมีความเป็นแบบบึกบึนเพิ่มขึ้นนะครับ ตอนเนี้ย ดี เอ็น เอ ของพวก Mitsubishi เนี่ยรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น Xpander Cross Xpander เอ่อ All New Titan Mitsubishi Titan เนี่ยรุ่นใหม่ๆมันจะมาสไตล์แบบเหลี่ยมๆหกเหลี่ยมพวกนี้หมดแล้ว มันแสดงถึงความเป็นความบึกบึนและกันความแข็งแกร่งนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้หมดแล้ว สีดำตัดโครเมียมตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ ด้านล่างรังผึ้งขนาดใหญ่สีดำเงา ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นดำด้าน และเป็นรังผึ้งเล็กๆ รูเล็กๆ อันเนี้ยรังผึ้งขนาดใหญ่ช่วยอะไรได้บ้างล่ะ มันช่วยดักอากาศได้ดีนะครับ ดักอากาศรับลม รับอากาศเข้ามาเพื่อทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานของเครื่องยนต์มันดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับ เนี่ยเนี่ยคือประโยชน์ของมันนะครับ แล้วเขายังมี detail ให้ เขาไม่ได้เป็นพลาสติกสีดำด้านๆงานดิบๆ สีดำดิบๆ อย่างนั้นไม่ใช่ สีดำเงาทำสีมาให้นะ เออ มันเพิ่มความเป็นแบบพรีเมียม มันแสดงออกให้เห็นว่าเขาใส่ใจรายละเอียดพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับ ในส่วนของพวกเซ็นเซอร์รอบคันนี้เดิมทีมันมีอยู่แล้วนะครับ ผมขออนุญาตไม่เจาะรายละเอียดของระบบที่มันมีมาให้ เพราะว่าระบบมันไม่ค่อยได้ปรับเปลี่ยนอะไรเยอะ ผมต้องแจ้งก่อน มันแต่งคิ้วทาปากมาแล้วก็เพิ่ม ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเข้ามาเท่านั้นเอง อย่างที่บอกมันไม่ได้ all new มันยังเป็น minor change อยู่ นะครับ ก็ดูกันเอาแล้วกันว่าเขา minor change มาเนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าแค่ไหนนะครับ ไฟนี่ก็เปลี่ยนนะครับ ไฟเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามา มันจะเป็นไฟ daytime นะครับเขาใส่ใจรายละเอียดเข้ามา เวลาเปิดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นลูกแก้ว เป็นแบบเพชรเลย มันเป็นประกายเพชรเลย มันจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็เพิ่มรมดำเข้าไปข้างใน เส้นตรงเนี้ยเส้นสีดำๆข้างในเนี่ย ไฟข้างในเนี่ยมันจะทำสีดำมา ปกติมันจะเป็นพวกสีโครเมียมอะไรอย่างเงี้ย เอ่อการที่เป็นสีโครเมียมมันทำให้กระจายลำแสงได้ดีมากขึ้นนะครับมิตซูเนี่ยไฟเนี่ยสว่างวาบอยู่แล้ว สว่างสว่างมากอยู่แล้วนะครับ ก็เลยทำสีดำเพิ่มเข้ามา เพิ่มความสปอร์ตให้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้ ไอ้ระบบไฟตรงนี้เป็นเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ไฟเลี้ยว ไฟส่องสว่างขณะเลี้ยว แล้วก็ไฟตัดหมอก ไอ้พวกนี้มีให้อยู่แล้วนะครับ ไฟหน้าทั้งระบบเป็น แอล อี ดี หมดนะครับ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของว่าเขาจะตัดออกหรือเปล่า ถัดมาเนี่ย ชายกันชนล่างด้านหน้า เปลี่ยนนะ ไม่ใช่ว่าไม่เปลี่ยน เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ เป็นสีดำ เออ แต่ไม่ใช่ดำอย่างเดียวสิ ไม่ได้ทำสีดำเงามาอย่างเดียวนะครับ เขามีดำเงาและเล่นด้วยตัดดำด้านๆตรงนี้มา เนี่ย มันจะเป็นกืดๆเลยเนี่ยที่ผมลูบมานะครับ แล้วตรงนี้เป็นดำเงา เออ ถามว่ามันโอเคไหม มันดูดีไหม สำหรับผมคำว่า minor change อะ minor change มาอย่างเงี้ย โอเคอยู่นะครับ มันไม่ได้ all new มันไม่ได้ว่า ต้องให้รูปโฉมมันเปลี่ยนไปอะไรขนาดนั้น ไม่ใช่นะครับ อะไรที่เขาพยายามจะแต่งจะเติมจะเพิ่มให้เขาก็ทำมาให้แล้วนะครับ โฉมนี้การันตีไปก่อน ขอแจ้งไปก่อนว่าอีกสองปีแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอ all new กันนะครับ อันนี้ขอแจ้งไปก่อน ขอแจ้งกันเกินก่อน ผมก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะ มันจะเร็วกว่านี้ไหม ถ้ายอดขายยังเป็นอย่างนี้ มันจะแบบ all new เร็วกว่านี้ไหม หรือมันยังใช้โฉมนี้อยู่ ถ้าใช้โฉมนี้อยู่และยังไม่ได้กระตุ้นยอดขายอะไรขนาดนั้น ผมเชื่อว่าการ all new มันอาจจะขยับมาเร็วขึ้นนะครับ แต่ณตอนนี้ Mitsubishi Motor บอกมาว่าโฉมเนี้ยอีกสองปีใช้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านข้างกันนะครับ ว่าด้านข้างเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง ถามว่าปรับเปลี่ยนมาเยอะไหม ไม่มาก แล้วปรับเปลี่ยนอะไรมาบ้าง ปรับเปลี่ยนในความต้องการของลูกค้าไง ไป survey มาแล้ว ไป เจาะกลุ่มไปดูมาแล้วว่า ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ออก Pajero Sport เนี่ยทำอะไรกับรถบ้าง ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ออก Pajero Sport Elite Edition เขาทำอะไรกับรถบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ในส่วนของล้อถามว่ายางเปลี่ยนไปเยอะไหมล้อเปลี่ยนไปเยอะไหมยางไม่เปลี่ยนหรอกยางเป็นของโยโกฮาม่าไซส์เดิมนะครับก็คือ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับส่วนล้อแม็กล้อ สิบแปด เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือลายของแม็ก รูปแบบของแม็กถูกเปลี่ยนไปนะครับ จะเป็นคล้ายๆใบพัด ไม่ใช่เป็นแบบซีซีเหมือน Elite Edition ตัวโฉม สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไม่ใช่นะครับ อันนี้ลายใหม่แล้วนะครับ กระจกมองข้างเห็นไหมปรับเปลี่ยนมา ทำสีดำเข้ามา ทำมาเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านออก Elite ไปชอบเอาไปทำสีกันทั้งๆที่เดิมทีให้มาเป็นโครเมียม Mitsubishi เล็งเห็นว่าลูกค้าส่วนใหญ่ชอบแบบนี้ทำให้เลย อ่ะทำเป็นสีดำมาให้เลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาทำมาก็คือมือเปิดประตูไง เดิมทีเป็นสีโครเมียมถูกต้องไหมอันนี้ทำสีดำให้แหละสีดำเงาทำมาจากโรงงานเลย ไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มเพื่อทำสีมาแล้วทำมาให้แล้วนะครับ หลังคาดำนะครับ ราวหลังคาสีดำอันนี้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของด้านหลังนั้นเปลี่ยนอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ด้านบนเนี่ยเหมือนเดิมแหละนะครับสปอยเลอร์สีดำเงามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ไฟท้ายเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมนะครับ ส่วนที่เปลี่ยนไปเห็นไหมเห็นอะไรไหม คือสิ่งที่ลูกค้าต้องการสิ่งที่ลูกค้ามิตซูบิชิเขาชอบทำกัน เวลาออกปาเจโร่แล้วไปทำให้มันดุเนี่ย ตรงเนี้ย เออถ้าเป็นโฉมก่อนเนี่ย ถ้าเป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ตรงนี้เป็นสีโครเมียมเพิ่มความเรียบหรูมานะครับ ก็จะมีลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็เอาไปใส่เป็นแบบที่เป็นไฟกัน ผมถามว่าผมแนะนำไหมที่ไปใส่เป็นไฟปาเจโร่สปอร์ตอะไรพวกเนี้ย ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ โดนลูกค้าหลาย ๆ ท่านเนี่ยติมาหรือในเพจในกลุ่มที่เขาแชร์กันว่า ไอ้ไฟไฟพวกนี้มันไปแยงตาคนที่ขับตามมา มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีอะไรมากมาย แต่ถ้าอยากติดมาคุยกันได้ ติดกันได้ ยังไม่ได้มีในเรื่องของกฎหมายขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีดำเงานะครับทำมาให้จากโรงงาน Pajero Sport Elite Edition เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ติดมาให้แล้ว เนี่ย ทำไมอ่ะทำไม Pajero Sport Elite Edition ให้มาเป็นแผ่นเพจอย่างดีเลย แต่ Athlete อ่ะให้มันเป็นสติกเกอร์ อันนั้นนะขี้เหร่ผมไม่ค่อยชอบเลย ผมอยากให้มันเป็นแผ่นเพจอย่างเงี้ย อันนี้จากใจเซลล์นะ จากใจของที่ปรึกษาการขาย ติเราก็ต้องตินะครับ ถ้าจะชมเราก็ชม ติเราก็ต้องตินะครับ เนี่ย ผมอยากให้ Athlete มันเป็นอย่างเงี้ย เป็นแผ่นเพจใส่ detail ตัวหนังสือ เป็นสีโครเมียมสวยๆเนี่ย Athlete ให้เป็นสติกเกอร์เฉยๆนะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่ทำนะครับ ชายกันชนล่างด้านหลัง มิติมันจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับความรู้สึกของผมถามว่าถ้าเดินมาแล้วเห็นเนี่ยว่ามันเปลี่ยนมันเปลี่ยนไหม อาจจะยังบอกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมแต่เขาเปลี่ยนครับเขาเปลี่ยนมาถ้าสังเกตจริงเขาเปลี่ยนมาตรงนี้สีดำเงานะครับ เล่นตรงนี้ให้มันเป็นสีดำด้านนิดหนึ่ง ให้มันดูแลแบบว่า ไม่ธรรมดาเกินไปให้มันดูแลแบบมีอะไรเพิ่มเข้ามานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับให้มันรับกับด้านหน้าพอด้านหน้าก็เป็นอันนี้สีดำเงาแล้วก็จะมีตัดตรงนี้เป็นสีดำด้านอีกทีหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ สิ่งที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ย มันทึบๆไหม มันแลแบบ ทึบๆดูไม่สว่างไหมใช่ครับภายในถูกปรับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ เอ่อปรับเปลี่ยนนะที่นี้คือไม่ได้ปรับเปลี่ยนเรื่องออปชันหรือหรือระบบอะไรขนาดนั้นนะครับเขาปรับเปลี่ยนก็คือสี สีดำหมดแล้วนี่ดูสิ เขามาเป็นสีดำๆหมดแล้วนะครับ พวกพรมพวกพลาสติก headroom หลังคาเพดานสีดำหมดเลยเพิ่มอะไรรู้ไหมเพิ่มความสปอร์ตนะครับปกติเนี่ยถ้ามันเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเพิ่มความกว้างมันจะทำให้ให้มันดูกว้างนะครับดูไม่ทึบ แต่รอบนี้มิตซูเขาต้องการความสปอร์ต คือกว้างอ่ะมันคือกว้างอยู่แหละไซส์มันก็เท่าเดิมต่อให้เปลี่ยนสีไซส์มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมหรอกครับมันแค่ทำให้ดูดูกว้างขึ้นเฉยๆกับสีที่มันสว่างสว่างแต่ปัญหาไหมครับนี่ทำสีดำแล้วเพิ่มความสปอร์ตไปเปลี่ยนใหม่บ้าง พวกนี้เป็นสีดำหมดนะครับพลาสติก headroom อะไรพวกนี้เป็นสีดำหมดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเจาะภายในกันว่ามันเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ขออนุญาตขึ้นรถนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันว่ามันเปลี่ยนอะไรมาบ้างนะครับ เอ่อถามว่าในเรื่องของระบบเรื่องฟังก์ชันอย่างที่ผมได้แจ้งไปแล้วว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับก็เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ลูกค้าหลายๆท่านที่กำลังรับชมคลิปอยู่ตอนนี้อาจจะสังเกตได้ว่าภายในมันแลแบบ อาจจะทึบแหละนะครับคือเราอาจจะชินกับ Mitsubishi ที่ ภายในเนี่ยมันสว่างแต่รอบนี้เขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับเอ่อ Mitsubishi รุ่นใหม่ๆไม่ว่าจะเป็น Athlete หรืออะไรอย่างเงี้ยภายในตรงนี้มันจะเป็นสีดำนะครับ Pajero Sport เป็นสีดำมาเพิ่มความหรูหราเพิ่มความสปอร์ตเพิ่มเข้าไปนะครับก็ประมาณนี้อ่ะ หลังคาเปลี่ยนสีแล้ว แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยที่อยู่บนหลังคาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นจอเพดานจอกลางด้านหน้าพวกอะไรพวกเนี้ยสวงสวิกเนี่ย เป็นสีดำหมดนะครับเออมันก็เพิ่มความสปอร์ตมาอีกอย่างหนึ่งนะครับไอ้พวกแผงกันแดดตรงเนี้ย ก็เป็นสีดำหมดนะครับแล้วก็ในเรื่องของ สีวัสดุหุ้มเบาะเนี่ยสิ่งที่ผมประทับใจในรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหม เขาให้มาเป็นสี
น้ำตาลออกแดงเข้มๆและน้ำตาลแดงประมาณนั้นนะครับ จะเข้มกว่าตัวเก่าค่อนข้างเยอะ จะเข้มกว่าโมเดล สองพันยี่สิบสาม ค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นวัสดุเหมือนเดิมนะครับ ก็คือไม่อมความร้อนสามารถสะท้อนความร้อนได้นะครับ เวลาเมื่อคุณสตาร์ทรถจอดแดดนานๆสตาร์ทรถแล้วคุณเข้ามาอยู่ในรถเนี่ย มันจะทำให้เบาะของคุณเนี่ยไม่ร้อนนะครับ มันจะค่อนข้างเย็นนะครับ ลวดลายเปลี่ยนใหม่นะครับ สีเบาะเปลี่ยนใหม่ แต่เบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะครับ ปรับได้แปดทิศทางเหมือนกันนะครับ คู่หน้า Elite Edition เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ ในส่วนของสีพวกนี้ถูกตัดออกแล้วนะครับ พวกสีที่มันเป็นสีบอลบอลโครเมียมโครเมียมไม่มีแล้ว เป็นสีไทเทเนียมมาแทนนะครับ มันกลายเป็นว่าเป็นธีมอะไรไหมเหมือนธีมไอรอนแมน มีสีดำ มีสีน้ำตาลแดงๆ มีสีไทเทเนียมเข้ามาเพิ่มความหรูหราเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ผมรู้สึกว่าประทับใจในจุดตรงนี้มาก ผมเป็นคนที่อย่างที่บอกไปหลายๆคลิปว่าชอบสีไทเทเนียม ชอบตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็ถูกดีไซน์เปลี่ยนใหม่นะครับ เขาก็ใช้ตัวเดียวกับ Xpander และ Xpander Cross เอช อี วี นั่นเองนะครับ ก็คือพวงมาลัยตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้กับ All New Mitsubishi Triton เหมือนกันนะครับ พวงมาลัยเหมือนกันนะครับ ผมว่ามันสวยเป็นสามก้านค่อนข้างดูดีเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสีไทเทเนียมไทเทเนียมก็ค่อนข้างสวยนะครับ ด้านขวาก็ควบคุมในเรื่องของ Adaptive Cruise Control นะครับ ปุ่มตรงนี้จะเป็นสีดำเงาและเพิ่มความเรียบหรูเข้ามา เพิ่มความสปอร์ตเข้ามาอีกนะครับ Paddle Shift มีให้นะครับ ก้านไฟก้านปัดกระจกมีให้นะครับ แล้วก็เรือนไมล์ในส่วนของเรือนไมล์เนี่ยต้องขอพูดนิดนึงว่า Pajero Sport Elite Edition เนี่ย ตัวท็อปท็อปเนี่ยเรือนไมล์เป็นดิจิตอลหมดแล้ว แต่ดิจิตอลตัวนี้ไม่เหมือนกับ Pajero ตัวก่อนทำไมไม่เหมือนล่ะ ตัวนี้ใช้ระบบเดียวคล้ายๆกับ Xpander นะครับ เรือนไมล์ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆนะครับ ไม่ขี้เหร่เลย ดูก็รู้ว่าราคาเนี่ยต้นทุนอ่ะมันสูง เพราะว่าคมชัดตัวหนังสือคมมาก แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรได้หลาย ๆ อย่างค่อนข้างดีนะครับ มีโมเดลของรถ Pajero ให้โมเดลที่อยู่ในในเรือนไมล์เนี่ยสวยมากนะครับ ผมมองแล้วผมยังสวยเลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นอะไรได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ปรับรูปแบบเรือนไมล์ดิจิตอลได้นะครับ ผมมองว่าเฮ้ยมันดีนะ เออเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูแล้วกันว่ามันปรับอะไรได้บ้างนะครับ ปรับค่อนข้างเยอะ
Pajero Elite Edition Model สองพันยี่สิบสี่ ในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ย มีโหมดการขับขี่มาให้อีก สี่ รูปแบบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีโหมดไหนบ้างนะครับ โหมดการขับเคลื่อนของมันเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ สอง เอช สี่ เอช สี่ เอช แอล ซี สี่ แอล แอล ซี นะครับ ทีนี้เราต้องการที่จะใช้โหมดการขับเคลื่อนเนี่ยนะครับ โหมดรูปแบบการขับขี่เนี่ย
สอง เอช กับ สี่ เอช ใช้ไม่ได้นะ ผมต้องแจ้งก่อนนะครับ แล้วก็มา สี่ เอช แอล ซี สี่ เอช แอล ซี แล้วกดปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูที่เดินไมล์กัน มันจะมีโหมดการขับเคลื่อนมาให้ดู Gravel Mud Snow Sand Rock นี่ครับ โหมดการขับเคลื่อน มันจะช่วยตอบโจทย์ในการทำงานของรถนะครับ ตอบโจทย์ทุกสภาพถนนในแบบออฟโรดนะ อันเนี้ยทำมาเพื่อสายขับเคลื่อนสี่ล้อสายลุยจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของเกียร์เนี่ย เกียร์ถูกปรับมาเป็น หก เกียร์แล้วนะ หก speed แล้วนะ ให้มันเข้ากับการทำงานของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ Hyper Power หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ
ก็ประมาณนี้ครับ หน้าจอเป็นเหมือนเดิมอะไรเป็นเหมือนเดิมหมดนะครับ ระบบแอร์เหมือนเดิมหมดเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตไปปิดคลิปด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ถูกปรับเปลี่ยนมาค่อนข้างเยอะนะครับ ถามว่า เซอร์ไพรส์ไหมในความรู้สึกของที่ปรึกษาการขาย ในความรู้สึกของเซลล์เนี่ย และผมเชื่อว่าก็เซอร์ไพรส์ลูกค้าหลายๆท่าน เซอร์ไพรส์แฟนมิตซูบิชิหลายๆท่าน และเซอร์ไพรส์คนที่กำลังชมอยู่ณขณะนี้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ในรุ่นของ Pajero Elite Edition เนี่ย เครื่องยนต์นะครับ ณ ตอนนี้คันที่ผมกำลังรีวิวอยู่เนี่ย เครื่องยนต์ Pajero Sport Elite Edition ขุมพลังที่เขาให้มาจะเป็นเครื่องยนต์ Hyper Power นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า เทอร์โบตัวเดียว รหัสเครื่อง สี่ เอ็น หนึ่งหก นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปสรุป คลิปกันด้านหน้ารถอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของท้ายคลิปแล้วนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดในเรื่องของราคาทุกรุ่นนะครับ มันจะมีเกรดรุ่นย่อยอีกนะครับ หากลูกค้าท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดของราคานะครับ ผมจะแจ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับ หรือถ้าอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ ของแถมส่วนลด สิทธิพิเศษอื่นๆมีอะไรบ้าง ทักมาพูดคุยกัน ผมจะทิ้งช่องทางการติดตามและติดต่อผมไว้ด้านล่างนี้นะครับ ตามด้านล่างเลยนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วย ซื้อเพิ่มหรือซื้อใหม่ชอบแบบไหนมาคุยกัน วันนี้ก็ขออนุญาตไปคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ